สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนนะคะมาถึง ป่าแม่พันธุ์เลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เป็นหน้านี้นะคะ คือ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ เราจะต้องแต่งแม่พันธุ์แล้ว แม่พันธุ์ที่เราจะเอาเตรียมไว้ติดตายางใน ก้าที่เราเอาไปเพาะไว้นะคะ ก็คือตอนนี้เราต้องแต่งแม่พันธุ์แล้วจ้ะ กว่าแม่พันธุ์จะใช้ได้เนาะ กว่าแม่พันธุ์จะโตเนาะก็ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ กว่าเขาจะได้2ฉัตรนะคะ ก็ประมาณนั้นเลย2เดือน 3 เดือนนะคะ กว่าเขาจะใช้ได้เนาะ เราก็จะต้องแต่งในตอนนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็หน้า แปลงยางทุกแปลงนะคะ จะต้องแต่งแม่พันธุ์แล้วค่ะ นี่แม่พันธุ์ที่ บางคนสงสัยเนาะว่าเอาแม่พันธุ์มาจากไหนนะคะ ก็คือมีแปลงแม่พันธุ์เองโดยถูกต้องนะคะ จ้ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยจ้ะว่าเขาแต่งแม่พันธุ์กันยังไงมีเทคนิคนะคะ ตลอดคลิปเลยจ้าไปดูค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะแต่ง1,600 251นะคะ ทุกคน อันนี้251เราก็กำลังจะแต่ง อันนี้มันต้นโตเนาะเรา ถ้าเราจะแต่งสูงเกินไปนะคะคือต้นเขาจะโตแบบประมาณนี้ ถ้าแต่งสูงเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะเอากิ่งเวลาสอยกิ่งอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราลำบาก เราก็จะต้องทอนเอา ข้างล่างเนาะให้เขาแตกนะคะ ให้เขาแตกตรงนี้ แล้วก็มีกิ่งมานะคะ จ้ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้ะ อันเนี้ยก็คือเขาใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ท่อนรอบๆเอาแล้วก็ค่อยหักนะคะ นี่เราก็หักเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะรอให้เขาแตกตรงบริเวณใกล้ๆนี้นะคะ เพื่อที่จะเอากิ่งพันธุ์ไปติดตานะคะ นี่ก็คือการ แต่งแม่พันธุ์นะคะ ทุกคน อันนี้แต่งมาแล้วนะคะ เทคนิคนะคะง่ายๆก็คือเราจะแต่งแต่ใบแก่นะคะ ต้องดูยอดใบนะคะ ยอดใบต้องแก่ ถ้าใบประหลาดแบบนี้เราไม่แต่งนะคะ เพราะว่ามันจะงอกไม่ดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไม่ดีด้วย เราต้องใช้ใบแก่ค่ะ ใบแก่ก็ประมาณนี้เลย ต้องให้แก่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าใบแบบนี้เราแต่งไม่ได้นะคะ เราก็ยังไม่ตัดเนาะ เราตัดแต่เฉพาะใบแก่ค่ะ ถ้าใบประหลาดเราแต่งไปก็หมายถึงว่าเขาจะไม่ค่อยงอกนะ งอกไม่ค่อยดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ เล็กๆน้อยๆที่มาฝากทุกคนนะคะ
วันนี้เราก็มาแต่งกิ่งนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งที่เราจะแต่งอันนี้เป็น1,600นะคะ 1,600อันนี้เมื่อกี้นะคะเป็น1,251อันนี้เป็น1,600นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแต่งกันเนาะเราจะดูนะคะว่าใบอย่างเงี้ยเราก็สามารถตัดได้นะจ๊ะแต่อย่าให้ประหลาดกว่านี้นะคะ ถ้าใบประหลาดแบบนี้นะคะเราตัดไม่ได้ มันจะทำให้ยางเปอร์เซ็นต์งอกน้อยนะคะ แล้วก็กิ่งของเราจะไม่ดีจ้ะอันนี้คือการตัดแต่งแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ดีที่เรา จะต้องแต่งทุกปีนะคะ อันนี้เราจะต้องแต่งทุกปีแล้วก็แต่งก่อนที่เราจะเอากิ่งไปติดตาให้กับ ต้นกล้าที่เราเตรียมไว้นะคะ เพราะว่ากิ่งที่เราดูแลจะดีกว่ากิ่งที่ไม่ดูแลนะคะ ประมาณนั้นเลย อันนี้เราดูแลกิ่งอย่างดีค่ะ รับรองรับประกันได้ ว่ากิ่งเปอร์เซ็นต์ดีแน่นอน เวลาที่ เขาซื้อไปปลูกเนาะ เขาก็จะได้ ยางที่มีคุณภาพดีด้วยนะคะ ทุกคน เราก็จะแต่งกิ่งแบบนี้เลยนะคะนี่ อันเนี้ยเราตัดแบบเนี้ยเพราะว่าเราจะให้กิ่งตาของเขานะงอกมาทางนี้นะคะ ถ้าเกิดเราตัดตรงเนี้ย มันก็จะได้แค่ไม่กี่กิ่งนะคะ แต่ถ้าเราตัด ประมาณเนี้ยนะคะ เราก็จะได้หลายกิ่งต่อ ก็คือว่า กิ่งหนึ่งอันเนี้ยเขาจะแตกออกมา2 ถึง 3นะคะ เราจะเอาไว้2 ถึง 3นะคะเนี่ย แต่ถ้าเราตัดแค่ ตรงนี้นะคะ เราตัดแค่ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้แค่2 ถึง 3เหมือนกันนะคะ แต่อันเนี้ย2 ถึง 3แต่เราได้ตั้ง4กิ่งนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ถ้าเป็นต้นเล็กนะคะกิ่งเล็กเราก็ตัดออกเลย อย่างนี้นะคะ เราก็แต่งประมาณนี้ประมาณ1 2 3นะคะ แม่พันธุ์ของเราจะเป็นลักษณะนี้เลยจ้ะอันนี้เราก็แต่งไปเรื่อยๆเนาะ นี่ เราก็เอากิ่งเล็กออกนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้เขาออกแค่กิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเองนะคะ อันนี้กิ่งเล็กเราก็แต่งง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เราก็ต้องใช้สองมือเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่งกิ่งแบบนี้เลย แต่งกิ่งแบบนี้เพื่อให้ กิ่งที่เรา เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วงอกมาแล้วให้ทันกับต้นกล้าที่เราเพาะไปเนาะ อันนี้ประมาณฉัตรหนึ่ง ถ้ากิ่งยาง เกิดออกมาก็ฉัตรหนึ่งนะคะ อันนี้ประมาณ3 เดือนเนาะ ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ก็เราจะใช้กิ่งได้ละ ประมาณ2ฉัตร กว่าๆมันก็ต้องทำให้แม่พันธุ์ มี ฉัตรที่แก่หน่อยมันจะติดสะดวกนะคะ ติดง่าย เราจะเอาเฉพาะกิ่งที่ใหญ่ไว้นะคะ กิ่งใหญ่หรือไม่ก็กิ่งที่ กิ่งที่เขา เหมือนกับว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่งอกดีเราก็จะเอาไว้แต่เกิดกิ่งเล็กไปเปอร์เซ็นต์งอกออกมาอีกเราก็ไม่ดีเนาะเราก็ไม่เอาไว้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเทคนิคในการแต่งกิ่งนะคะจากไปนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะมา ทักทายกันบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย